เฮ้ยน้องลูกชิ้นอะไรเนี่ยแม่งเป็นแบบเนี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ที่ร้านเขาให้แบบเนี้ย
ร้านอะไรวะแม่งไม่ตรงปกเลยอะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวด้วยน้องแม่งต้องโดน complain ไอ้ร้านเฮงซวย จะกินอิ่มไหมเนี่ยเว้ย
มาจ้ามาจ้าลูกชิ้นไม้ละสิบบาทจ้าเลือกได้เลยจ้ามาจ้ามาจ้า ฮัลโหลค่ะ เออ ต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณลูกค้า ได้ค่ะเดี๋ยวฉันโอนเงินให้นะคะ ค่ะ อะไรวะโดนอีกแล้วเหรอเนี่ย
ทำไมทำหน้าเซ็งแบบนั้นนะพี่
ก็ร้านโดน complain นะดิฉันว่าร้านเราอ่ะอาหารก็มีคุณภาพนะแต่ทำไมถึงโดนด่าฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ
ลูกค้ามันก็เรื่องมากแบบนี้ปกติแหละพี่พี่อย่าไปคิดมากเลย
นี่จะไม่ให้ฉันคิดมากได้ยังไงลูกค้าโทรมาด่าฉันเจ็ดถึงแปดคนแล้วนะ เครียดอ่ะ
หรือว่าร้านเราจะโดนแกล้งวะพี่
ใครจะมาแกล้งเราไม่เคยไปทำอะไรใครก่อนเลยนะแล้วลูกค้าแต่ละคนที่ complain เรามาบอกอาหารไม่ตรงปกได้น้อยเนี่ย
แต่ผมไปส่งทุกครั้งเนี่ยมันก็ครบนะพี่ไม่เห็นจะได้น้อยตรงไหนเลย
ก็นั่นน่ะดิหรือว่า แกแอบกินป่ะเนี่ยเน็ต
เฮ้ยบ้าพี่ผมจะไปทำแบบนั้นทำไม
ลูกค้าสั่งของมาพอดีเดี๋ยวแกไปส่งด้วยนะ
ครับ
อ่ะ ไปดีมาดีล่ะ
ครับพี่ อืม พี่ออยนี่มันทำอร่อยเหมือนเดิมทุกวันเลยนะ ลาปากหมดละ โอ้ย เกือบตายแล้วไงกู ดีนะมีน้ำมาด้วย รีบไปดีกว่าเดี๋ยวพวกลูกค้าหน้าโง่จะสงสัยเอา
โอ้ยคุณพี่ถ้าร้านฉันเป็นแบบนั้นน่ะคงไม่อยู่จนถึงทุกวันนี้หรอกค่ะจะไม่สั่งก็ไม่ต้องสั่งนะคะบาย นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยโดนด่าทุกวันโดน complain ทุกวันโอ้ย
เอาอีกแล้วหน้าตาหงุดหงิดอีกแล้วไหมพี่
ก็ลูกค้าโทรมาบอกว่าร้านเราให้ลูกชิ้นไม้ละลูกคนบ้าที่ไหนมันจะไปทำแบบนั้นวะ
เออน่าลูกค้าพวกเนี้ยประสาทเสียพี่อย่าไปสนใจมันเลย
เออแกมาก็ดีแล้วออเดอร์เข้าพอดีไปส่งให้หน่อยดิ
โอเคครับได้เลย
เลย เลยจ้า อืม ในเมื่อบอกว่าร้านฉันขายแบบเนี้ยก็เอาไปกินแบบนี้เลยแล้วกัน ไปส่งให้ด้วย
ครับพี่
พี่เดี๋ยวตามคันนั้นไปเลย
พี่ออยทำงี้จะหล่อยกินยังไงวะเนี่ย กินครึ่งหนึ่งก็ได้วะดีกว่าไม่ได้กิน
นี่เน็ต แกแอบกินของลูกค้าเหรอทำไมแกทำแบบนี้วะร้านเราเสียหายนะเว้ย
อย่ามาพูดมั่วนะใครเขาแอบกิน
หลักฐานคาปากขนาดเนี้ยแกยังกล้าปฏิเสธอีกเหรออายเขาบ้างเหอะเนทแกไม่ยอมเรียนอ่ะฉันก็อุตส่าห์หางานให้แกทำนะ ทำไมแกถึงทำตัวแบบนี้วะถ้าเป็นแบบเนี้ยแกไปหางานทำใหม่เหอะ ฉันว่าคนอย่างแกอ่ะทำอะไรก็ไม่มีวันเจริญหรอก
ผมขอโทษครับพี่ทีหลังผมจะไม่ทำแล้ว
เอองั้นก็กลับไปที่ร้านไปเปลี่ยนของแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าใหม่ด้วย
ได้ครับ
เอ้าเน็ตรอพี่ด้วยเอ้า